พี่น้องครับเตรียม เตรียม
ยังมีชีวิตอยู่
เตรียมวิ่งเตรียมแล่นแล้วครับพี่น้องครับ อ๋อ
วันนี้ลุงมาให้กำลังใจนะครับลูกๆหลานๆนะครับแล้วก็นำว่าวมามาวิ่ง
เรียนสี่คนครับพี่น้องครับ เรียนสี่คน
มาโชว์ด้วยนะ อ่ะต่อไปนะครับ ว่าวหมายเลขหก ถนัดกิจเรืองรำ
เตรียมนะครับเตรียมตัวเตรียมพร้อม
ว่าวหมายเลขหก
เตรียมพร้อมครับพี่น้องครับ
ว่าวเอกโบราณนะครับ พร้อมยังครับปลายสาย
เอา
หนึ่งสองสาม
ขึ้นมาพี่น้องขึ้นมาขึ้นมาพี่น้องเอา
ไป
เอา
ไปโอ้
เอา
เอียงขวาหน่อยแหกโค้งไหมโอ้โหไม่แหกครับ
เอา
ลำครับ
ไปแล้วพี่น้องครับ
เอียงขวาเอียงซ้ายขึ้นแล้ว
โอ้
โอ้โห โอเคเป้าเอก
โอ้สุดยอดครับเรือมหางงามแห่งพี่น้องเลย
โบราณ นะครับ บางครั้งบางทีนะครับอาจจะ
อืม
มีเอียงบ้างมี ขวาเอ่อมีเอียงขวาบ้างเอียงซ้ายบ้างมีกระตุกบ้างนะครับนี่
โอ้
บางทีลมมาไม่เสมอนะครับก็เป็นอุปสรรคนิดหน่อย
ลมบนไม่ค่อยมีครับพี่น้อง อืมไปครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
ตอนนี้นะครับใต้เต็นท์สีน้ำเงินัเรามีการ
คร บ
เป้า
ครับพี่น้องครับ
หมายเลขสิบสามนะครับยังไม่มา
กำลังไม่เสือกออกมาครับพี่น้องกำลังไม่เสือก ทีมงานเรียนครับตอนนี้เรียนผู้เดียวครับวันนี้
เป้าหมายเลขสิบสามอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ กรุณามารายงาน
เรียนผู้เดียวครับพี่น้อง
พร้อมแล้วหนึ่ง
พร้อมแล้วครับพี่น้องครับพร้อมเตรียมพร้อมครับพี่น้องครับไป
สอง สาม
อือกำลังมาแล้วพี่น้อง
โอ้โหหางยาวมากครับ สวยงามครับนี่โอ้โหหางยาวมาก
งามแห้งตัวนี้ ครับพี่น้องเลย
หางยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม้
โอ
สวยมาก ทีมงานเตียนัทนะครับจากบ้านสง่างามตำบลสเตสันอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ
โอ้ขึ้นนี่นี่ครับพี่น้องครับ
เป็นทีมเบ้าอีกทีหนึ่งที่คร่ำวอดในสนามการแข่งขันเบ้าห้วยราชนี้ทุกทุกปีนะครับ
อืม
สวยงามมากครับ เอาเบ้าขึ้นสู่ท้องฟ้าสัก สักระยะหนึ่งนะครับ
อืมคือนี่สวยงามแฮงครับพี่น้อง อืมหาง
เดี๋ยวให้ทีมคณะกรรมการนะครับพัก พักดื่มน้ำดื่มท่านะครับสักระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ สัก สิบสิบสิบห้านาทีเนาะ
อืมดูหางครับพี่น้อง เออหางพี่น้องเลย
สำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขัน ว่าวแอกพัฒนานะครับ น้องชาวว่าวนะครับ ครับ เดี๋ยวว่าวมาพร้อม
อืมคม โอ้ยหางยาวครับพี่น้องครับ เป็นร้อยเมตรเลยครับพี่น้องเอ้ย อืม เปิดลงเรียบร้อยพี่น้อง
ไปแล้วครับคุณเสกสรร
ขึ้นไปแล้วครับหมายเลขสาม
อ๋อขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ อื
เสกสรรขึ้นไปแล้วนะครับ
มสวยงามพี่น้องสวยงาม
ครับ
ไม่ต้องวิ่งเลยนะครับว่าวติดลมนะครับ ใช้ได้เลยนะครับว่าวของคุณเสกสรรและทีมงาน
หนึ่งคน
ทีมงานตั้งหนึ่งคน
หนึ่งคนวิ่งครับ
หนึ่งคนวิ่ง
ชิวๆสบายๆนะครับโอ้โห
สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้อยู่ร่มดีครับ สวยงามครับพี่น้องสวยงาม อืม
ครับวันนี้นะครับจะมีการประกวดมิสว่าวนะครับใครที่มีความสามารถนะครับในการประกวดมิสว่าวนะครับลูกๆน้องๆหนูๆนะครับรับตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ มาสมัครได้นะครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกาด้านหน้าเวที เวทีใหญ่นะครับ ด้านหลังเต็นท์กองอำนวยการนะครับจะมีการประกวด มิสว่าวนะครับ ในค่ำคืนวันนี้มารับชมได้นะครับ น้องๆหนูๆที่มีความสามารถนะครับ ไม่จำกัดหน้าตานะครับรับหมดนะครับ ชาวต่างชาติก็รับนะครับชาวเขมรชาวสวย ชาวควยนะครับ
อืม
แล้วก็
เลขสามนะครับหมายเลขสามคุณเจสันนะครับให้ติดลมอยู่นานๆหน่อยนะครับ ว่าวแอกพัฒนานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวว่าวนับทุกซุ้มทุกครับทุกทีมทุกซุ้มนะครับ
อืม เสือก็ได้
ว่าวขึ้นไปแล้วตัวที่หนึ่งนะครับหมายเลขสามของคุณเสกสรรนะครับสีแดงสวยงามนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ
ปีนี้นี่ไม่ได้เน้นนะครับไม่ได้เน้น ว่าวใหม่นะครับว่าวเก่านี่เราสามารถนำมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับนำมาเข้าประกวดได้นะครับ ปีนี้ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ